นิทานเรื่อง นกนางแอ่นเตือนภัย นานมาแล้วมีนกนางแอ่นตัวหนึ่ง อาศัยอยู่กับนกฝูงอื่นๆ อย่างสงบสุข วันหนึ่งนกนางแอ่นบังเอิญบินไปเห็นชาวไร่ กำลังหว่านเมล็ดป่าน ซึ่งมันรู้ดีว่า เมื่อเมล็ดป่านเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นต้นป่าน แล้วชาวไร่ก็จะนำมาถักเป็นตาข่ายดักนก มันจึงรีบกลับไปบอกเพื่อนนกของมัน นี่พวกเรา ไปช่วยกันจิก กินเมล็ดป่านกันเถอะ มันจะได้ไม่งอกขึ้นมาเป็นต้นอ่อน แต่เพื่อนๆของมันกลับไม่สนใจ เวลาผ่านไปเมล็ดป่านก็งอกขึ้นมา นกนางแอ่น จึงเตือนเพื่อนๆอีกครั้งว่า นี่พวกเราไปช่วยกันจิกกินต้นอ่อนตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ ไม่อย่างนั้นต่อไปพวกเรา จะได้รับอันตราย แต่เพื่อนๆนกของมัน กลับแสดงสีหน้ารำคาญ แล้วพูดขึ้นว่า โธ่ ถ้าเจ้ากลัวมากนัก ก็ไปอยู่ที่อื่นเลยสิ นกนางแอ่นได้ยินดังนั้น ก็บินจากที่นั่น ไปด้วยความน้อยใจ เมื่อต้นป่านโตเต็มที่แล้ว ชาวไร่ก็นำมาถักเป็นตาข่ายดักนก จากนั้นไม่นาน พวกนกทั้งหลาย ก็พลาดท่า บินไปติดตาข่ายดักนกในที่สุด พวกมันจึงได้แต่รำพึงว่า ถ้าเราเชื่อคำเตือนของนกนางแอ่น ตั้งแต่แรก ก็คงไม่ต้อง ถูกจับอย่างนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่ารอให้อันตรายมาเยือน ก่อนจึงคิดแก้ไข เพราะอาจจะสายเกินไป ที่จะแก้